เอ่อสำหรับเกมรับของเราในคืนนี้คุณคิดว่าผู้รักษาประตูของพวกเขาเป็นอย่างไรครับ
เออเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเกมวันนี้เป็นอย่างไร และนี่ก็คือฟุตบอลนะครับ
เออคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับผู้ตัดสินในคืนนี้ครับ
โอ้เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ชอบพูดถึงผู้ตัดสินนะครับ
คืนนี้ทีมของคุณเล่นได้ดีมากและรับมือกับความท้าทายได้ดีนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้เล่นในแบบที่เขาเคยเล่นนะครับผมเคยถามคุณมาสองวันก่อนเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะอาจจะสร้างความแตกต่างแล้วคุณคิดว่ามันสำคัญแค่ไหนครับ
เออวันนี้มันไม่เกี่ยวกับรายละเอียดเลยนะครับ Alisson เล่นได้สุดยอดนะครับ เขาเซฟไปถึง ห้า ครั้ง พวกเขามีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียว ในขณะที่ทีมเราเนี่ยสร้างโอกาสได้มากมาย เออเราไม่ปล่อยให้พวกเขาเล่นเกมของตัวเองเลย พวกเขาเล่นได้ดีกว่าเราแค่ ห้า นาทีแรกเท่านั้นเองนะครับ เอ่อหลังจากนั้นมันคือเกมของ PSG ทั้งหมด ทุกคนเห็นกันหมดแล้วครับ
เออคุณคิดว่าผลการแข่งขันมันออกมาแฟร์ไหมครับ
เออไม่เลยนะครับ สล็อตเองก็พูดว่าเขารู้ว่า PSG เนี่ยมีสถิติที่ดีกว่าในเกมนี้ นักเตะทุกคนก็รู้ดีนะครับ
หากมองไปถึงเกมหน้าเนี่ยทีมต้องทำยังไงในการเจอกับคู่แข่งระดับนี้ครับ
เออผมพูดไปแล้วนะครับ เราไม่มีอะไรจะเสียนะครับ ปีที่แล้วเราเคยแพ้ในบ้าน แต่ก็ยังผ่านเข้ารอบมาได้